สามีภรรยาเปรียบเหมือนกงล้อสองข้างที่ต้องหมุนไปพร้อมกัน ชีวิตคู่จะราบรื่นหรือสะดุดก็อยู่ที่การเข้าใจกัน และการแบ่งหน้าที่อย่างเหมาะสม หน้าที่หนึ่งที่สำคัญมากคือ การดูแลจัดการเรื่องการเงินในครอบครัว สวัสดีกัลยาณมิตรท่านแม่ศรีเรือน ผู้เป็นขุนคลังประจำบ้าน ผู้เก็บถนอมเงินทอง และความสุขไว้ให้ครอบครัว ด้วยความรักและความเอื้ออาทร วันนี้ทางเราอยากขอเชิญชวนให้ทุกท่าน ร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมะสร้างสุข เพื่อให้เรื่องราวดีๆ ธรรมะที่อบอุ่นหัวใจ และข้อคิดที่ช่วยหล่อเลี้ยงชีวิตคู่นั้น ได้ถูกส่งต่อไปถึงสามีอันเป็นที่รัก ให้เขาได้รับรู้ ได้ตระหนัก และได้แรงบันดาลใจร่วมกับเรา การที่ภรรยามีศรัทธาในธรรมะ แล้วแบ่งปันสิ่งดีงามแก่สามี ก็เสมือนการถวายดอกไม้หอมในเรือนรัก ทำให้ชีวิตคู่ร่มเย็นเป็นสุข เกิดปัญญาและความเข้าใจกันมากขึ้น ขอศรีภรรยาทั้งหลายจงช่วยกันส่งต่อบน ส่งต่อกำลังใจ และส่งต่อความเจริญรุ่งเรืองให้ถึงคู่ชีวิตของท่านด้วยเถิด หากสามีทำงานหาเงินได้ แล้วมอบให้ภรรยาเป็นผู้ถือทั้งหมด จะเป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง เพราะภรรยาเปรียบเหมือนขุนคลังประจำบ้าน เธอมีความละเอียด รอบคอบ รู้จักประหยัด รู้จักจัดสรร รู้จักใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่ให้เงินรั่วไหลไปโดยเปล่าประโยชน์ เมื่อสามีไว้วางใจมอบเงินให้ภรรยาถือทุกบาททุกสตางค์ ก็เสมือนการวางรากฐานความมั่นคงของบ้าน ครอบครัวจะไม่เดือดร้อน ไม่ขัดสน เพราะเงินทุกบาทถูกบริหารด้วยความรัก ความรับผิดชอบ และความหวังดีต่อครอบครัว ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ การที่สามีมอบเงินให้ภรรยาถือทุกบาททุกสตางค์ไม่ได้หมายถึงการเสียอำนาจ แต่คือการยกเกียรติให้ภรรยาเป็นเสาหลัก เป็นคนดูแลขุมทรัพย์ของบ้าน และนี่แหละคือเคล็ดลับของครอบครัวที่รุ่งเรือง ความรักที่แท้จริงของสามีที่มีต่อภรรยา ไม่ใช่เพียงคำพูดหวาน หรือของขวัญล้ำค่าในบางเวลา แต่คือการไว้วางใจ และยกย่องให้ภรรยาเป็นผู้ดูแลชีวิตคู่ร่วมกัน สามีที่รักภรรยาจริง จะไม่หวงเงินทอง ไม่ปิดบัง ไม่แบ่งแยก แต่กลับเลือกที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในมือของภรรยา การมอบเงินทองทุกบาททุกสตางค์ให้ภรรยาดูแล จึงไม่ใช่เพียงเรื่องการเงิน แต่คือการแสดงออกถึงความรัก ความศรัทธา และความเชื่อมั่นในคู่ชีวิต ว่าเธอคือคนที่สามีไว้วางใจที่สุด และคือแม่ศรีเรือนที่จะทำให้บ้านอบอุ่น มั่นคง และรุ่งเรือง ท่านทั้งหลายที่เป็นสามี หรือผู้ชายผู้ครองเรือน การแต่งงานไม่ใช่เพียงการได้มีคู่ แต่คือได้ผู้ร่วมชีวิต ที่จะเคียงบ่าเคียงไหล่ไปกับท่านในทุกย่างก้าว ความรักที่มั่นคงจะปรากฏให้เห็นได้ชัดเจนที่สุด ไม่ใช่จากคำพูดหวานหู แต่จากการที่ท่านไว้วางใจ และยกเกียรติให้ภรรยามีบทบาทสำคัญในครอบครัว การมอบเงินทองทุกบาททุกสตางค์ให้ภรรยาดูแล คือการประกาศว่า ภรรยาคือคู่ชีวิตที่ข้าพเจ้าศรัทธาและไว้วางใจ เมื่อท่านทำเช่นนี้ ครอบครัวจะเกิดความโปร่งใส ไม่ต้องระแวง ไม่ต้องกังวล ภรรยาจะใช้เงินด้วยความรอบคอบ และห่วงใยบ้านเรือน เงินที่ได้มาด้วยความเหนื่อยยากของท่าน จะถูกแปลเปลี่ยนเป็นความสุข ความมั่นคง และความเจริญรุ่งเรืองของลูกเมีย และอนาคต เหตุผลที่ผู้ชายมอบเงินให้ภรรยาเป็นผู้ดูแล เพราะความรักและความไว้วางใจ ผู้ชายที่รักภรรยาจริง จะเชื่อมั่นว่า เธอคือคู่ชีวิตที่พร้อมจะเดินเคียงข้างกันไปตลอด เขาจึงมอบเงินทองทั้งหมดให้ภรรยาเป็นผู้ดูแล เหมือนการมอบหัวใจและชีวิตไว้ในมือของคนที่เขารักที่สุด เขาคิดว่าภรรยามีความละเอียด รอบคอบ รู้จักประหยัด รู้จักจัดสรรสิ่งต่างๆได้ดีกว่า เธอมีสายตาที่มองอนาคต รู้ว่าอะไรจำเป็น อะไรฟุ่มเฟือย ทำให้การเงินไม่รั่วไหล ครอบครัวไม่เดือดร้อน ตามธรรมเนียมและความเชื่อโบราณ คนโบราณเชื่อว่าภรรยาเปรียบเสมือนแม่ศรีเรือน ผู้เป็นขุนคลังประจำบ้าน หากสามีให้ภรรยาถือเงิน จะทำให้ครอบครัวเจริญรุ่งเรือง เงินไม่ขาดมือ และมีแต่ความมั่นคง อีกทั้งยังเป็นการแสดงออกถึงความเคารพในเพศแม่ด้วย เขาคิดว่าเพื่อสร้างความสงบสุขในครอบครัว หากสามีถือเงินเอง อาจเกิดการใช้จ่ายโดยไม่คิด หรือเก็บออมไม่เป็น แต่เมื่อมอบให้ภรรยาดูแล การเงินในบ้านจะเป็นระบบระเบียบ สามีทำหน้าที่หาเงิน ภรรยาทำหน้าที่เก็บรักษา ครอบครัวก็เดินหน้าได้อย่างราบรื่น เพื่ออนาคตและลูกหลาน ภรรยาจะคิดถึงบ้านและลูกเสมอ เธอใช้เงินอย่างรอบคอบ เพื่อสร้างอนาคตที่มั่นคง ไม่ใช่เพียงเพื่อวันนี้ แต่เพื่อวันข้างหน้า นี่คือเหตุผลที่ผู้ชายจำนวนมาก ยอมมอบเงินทั้งหมดให้ภรรยาถือ ชีวิตคู่คือการเดินทางร่วมกันของสองหัวใจ ไม่ใช่การที่ใครคนหนึ่งเป็นใหญ่ อีกคนหนึ่งเป็นรอง แต่คือการที่ทั้งสองต่างประคับประคอง เติมเต็ม และสนับสนุนกันและกันให้ไปถึงความสุขที่แท้จริง
ในชีวิตคู่ ความรักที่ยั่งยืนไม่ได้อยู่ที่คำพูดหวานๆเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่การกระทำที่แสดงถึงความจริงใจและความไว้วางใจ สามีที่มอบเงินทองให้ภรรยาดูแลทั้งหมด ก็คือการยืนยันว่า ฉันเชื่อมั่นในตัวเธอ และภรรยาที่ดูแลการเงินอย่างดี ก็เป็นการตอบแทนว่า ฉันรักและห่วงใยในอนาคตของเรา ความมั่งคั่งในชีวิตคู่ไม่ได้เกิดจากรายได้ที่มากเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการรู้จักเก็บ รู้จักใช้ และรู้จักวางแผนร่วมกัน หากสามีภรรยาเชื่อมั่นและช่วยเหลือกัน เงินทองเพียงเล็กน้อยก็สามารถงอกเงยเป็นทรัพย์ใหญ่ได้ ไม่มีชีวิตคู่ใดที่สมบูรณ์แบบไร้ข้อบกพร่อง แต่สิ่งที่ทำให้ชีวิตคู่ยืนยาว คือการให้อภัยและการมองกันในมุมที่ดี สามีที่มอบทุกสิ่งให้ภรรยา แปลว่า เขาเชื่อว่า แม้จะมีความผิดพลาดบ้าง แต่ภรรยาจะไม่ทิ้ง และจะร่วมกันแก้ปัญหาไปได้ เมื่อสามีภรรยามีความรัก ความไว้วางใจ และการเคารพกันในทุกด้าน ความรักนั้นจะกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ พลังที่ทำให้สามีมีกำลังใจทำงานหาเงิน พลังที่ทำให้ภรรยามีกำลังใจดูแลครอบครัว และพลังที่ทำให้ลูกหลานเติบโตขึ้นมาในบ้านที่อบอุ่น ความรักในสายพุทธไม่ใช่เพียงอารมณ์ แต่คือเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา พรหมวิหารสี่ ที่แสดงออกผ่านการกระทำที่เกื้อกูลต่อกัน ในชีวิตคู่ การที่สามีมอบทรัพย์ให้ภรรยาเป็นผู้ดูแล มิใช่การยกอำนาจออกจากตน แต่คือการเจริญ จาคะจาคานุสติ การเสียสละและการวางใจ ลดความยึดมั่นถือมั่นในคำว่าของฉัน ให้กลายเป็นของเรา การให้เช่นนี้เป็นทาน ทานบารมี ที่ชำระความตระหนี่และเปิดทางให้ปัญญาเข้ามาบริหารทรัพย์อย่างมีสติ พระพุทธองค์ทรงแนะนำแนวทางอยู่ครองเรือนผ่าน สิงขาลกสูตร ว่าสามีพึงให้เกียรติภรรยา ซื่อสัตย์ ไม่ดูหมิ่น มอบหมายกิจที่เหมาะสม และจัดสรรปัจจัยเครื่องยังชีพอย่างเหมาะควร ขณะเดียวกัน ภรรยาพึงดูแลกิจการบ้าน รักษาทรัพย์ ซื่อสัตย์ ขยัน และต้อนรับเครือญาติไมตรี สิ่งเหล่านี้คือการร่วมทำหน้าที่คนละด้านให้สมบูรณ์ เมื่อสามีมอบเงินให้ภรรยาถือ จึงสอดคล้องกับถ้อยคำว่า มอบหมายกิจที่เหมาะสม และรักษาทรัพย์ ฝ่ายหนึ่งสร้าง ฝ่ายหนึ่งคุ้มครอง บ้านจึงมั่นคงเหมือนเรือนที่เสาแข็งแรง ในเทศนาว่าด้วยความเจริญของคฤหัสถ์ พระพุทธองค์ยังตรัสถึงปัจจัยแห่งความผาสุกในปัจจุบันคือ อุฏฐานสัมปทา ขยันหาทรัพย์โดยชอบธรรม อารักขสัมปทา รู้จักปกป้องรักษาทรัพย์ กัลยาณมิตรตา คบมิตรดี และสมชีวิกตา เลี้ยงชีพพอเหมาะพอดี เมื่อสามีหาทรัพย์ด้วยสัมมาอาชีวะแล้ววางใจให้ภรรยาบริหาร นั่นคือการร่วมกันทำให้อารักขสัมปทาและสมชีวิกตาเกิดผลจริงในบ้าน เงินไม่รั่วไหล รายจ่ายมีสติ เก็บออมเป็นระบบ อนาคตมีแผน มีทุนบุญและทุนทรัพย์รองรับเหตุไม่คาดฝัน ผลด้านจิตใจก็ปรากฏเด่นชัด เมื่อคู่ครองโปร่งใสเรื่องเงิน โลภะโทสะโมหะย่อมเบาบาง เพราะไม่มีสิ่งให้ระแวง สติ สติ และความไม่ประมาท อัปปมาทะ เกิดขึ้นเองในการใช้จ่าย ทุกบาททุกสตางค์ถูกแปลงเป็นประโยชน์แก่ปัจจัยสี่ของครอบครัว และการเกื้อกูลผู้อื่น สัมคหวัตถุสี่ การให้ วาจาไพเราะ การช่วยกิจที่เป็นประโยชน์ และวางตนเสมอภาค เงินจึงกลายเป็นเครื่องมือเจริญธรรม ไม่ใช่เชื้อพลายของกิเลส เมื่อทรัพย์ถูกใช้ด้วยปัญญา ชีวิตคฤหัสถ์ย่อมลิ้มรส สุขของชาวบ้านทั้งสี่ประการ อัตถิสุขาสุข ที่ได้เห็นทรัพย์ที่ได้มาชอบธรรม โภคสุขาสุข ที่ได้ใช้ทรัพย์อย่างถูกกาลกุศล อนันนสุขาสุข ที่ไม่เป็นหนี้ และอนวัชชสุขาสุข ที่ไม่ต้องตะขิดตะขวงใจ เพราะได้มาและใช้ไปโดยสุจริต การที่ภรรยาถือเงินด้วยสติ และสามีสนับสนุนด้วยความไว้วางใจ ทำให้สุขทั้งสี่เกิดขึ้นพร้อมกัน บ้านจึงร่มเย็นและก้าวหน้า สำคัญที่สุด หลักพุทธไม่ยึดติดรูปแบบ หากยึดธรรม คือความเหมาะสมและความสามารถ แก่นแท้ของการให้ภรรยาบริหารเงินจึงอยู่ที่เจตนาและปัญญา เพราะเธอทำหน้าที่อารักขาทรัพย์ได้ดี ครอบครัวจึงพ้นความฟุ่มเฟือย เอื้อเฟื้อผู้ควรเอื้อเฟื้อ มีทุนบุญจากทาน มีวินัยจากศีล และมีทางออกจากทุกข์ด้วยปัญญา การจัดการเงินอย่างมีธรรมประกอบ จึงเป็นการภาวนาในชีวิตประจำวัน ภาวนาที่แปรธนสารสมบัติเสริมคุณสมบัติทางใจให้สูงขึ้น ดังนั้น ภาพของสามีที่มอบเงินให้ภรรยาถือ จึงไม่ใช่เรื่องอำนาจ หากคือเดินมัชฌิมาปฏิปทาในบ้าน ฝ่ายหนึ่งขยัน ซื่อสัตย์ โปร่งใส ฝ่ายหนึ่งรอบคอบ ปกป้อง จัดสรร ทั้งคู่สื่อสารด้วยเมตตา เคารพซึ่งกันและกัน ครอบครัวจึงบรรลุทั้งความเจริญทางโลกและทางธรรม มีทรัพย์พอเพียง มีใจเป็นสุข และมีบุญเป็นเกราะคุ้มครองหนทางข้างหน้า เมื่อธรรมะตั้งมั่นอยู่กลางเรือน ความรุ่งเรืองก็เป็นเพียงผลตามมา ขอเชิญชวนผู้ชายทุกคน จงเล็งเห็นคุณค่าของภรรยา อย่ามองว่าเธอเป็นเพียงผู้ตาม แต่จงยกย่องว่าเธอคือ ขุนคลังแห่งบ้าน จงกล้ามอบเงินทองไว้ในมือเธอ แล้วท่านจะพบว่าชีวิตคู่เต็มไปด้วยความรัก ความสุข และความเจริญอย่างแท้จริง